ติดตั้งกันไปเรียบร้อยจ้า อีกคันกับ Toyota ALTIS นะคะ จัดหนักจัดเต็มทั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นและกล้องบันทึกที่แสดงภาพบนจอ Android นะคะ จัดเซตคู่แบรนด์ KANZEN ไปทั้งคู่เลย รุ่นนี้ในหน้าจออยู่ที่ 10 นิ้วเลยนะคะ สวยงามมาก UI ใหม่นะคะ สวยๆ แบบนี้หน้าจอ QLED คมชัดนะคะ ตัวกล้องนะคะใช้เป็นทั้งกล้องบันทึกหน้าและหลังนะคะ เมื่อใส่เกียร์ถอยก็จะตัดภาพเป็นกล้องถอยได้ในตัวเลย เกิดเหตุเมื่อไหร่อยากดูไฟล์ย้อนหลังนะคะ ก็สามารถกดเปิดบนจอกล้องได้แบบนี้เลยนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังเขาก็จะแยกอัลบั้มมาให้เรียบร้อย ลูกค้าสามารถเปิดไฟล์จากจอ Android นะคะ เพื่อใช้เป็นหลักฐานได้ทันทีเลย แต่หากต้องการเก็บไฟล์ไว้นะคะ ต้องถอดเมมไปลงคอมนะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จอก็มีแอปพลิเคชันมาให้หลากหลายนะคะ ล็อกอิน Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบเพิ่มเติมได้ Netflix Disney นะคะ สมัครไว้ล็อกอินใช้งานได้เลย YouTube มีให้ทั้ง YouTube ไม่มีโฆษณานะคะ เป็น YouTube Vanced แล้วก็ YouTube ที่ผูกกับตัวเมลนะ ใครไม่ใช้พรีเมียมก็สามารถมาดูผ่าน YouTube Vanced กันได้ไม่เสียเงินนะจ๊ะ รุ่นนี้มี control พวงมาลัยสามารถต่อใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมด อัปโหลดรวดเร็วทันใจตอบสนองดีทุกฟังก์ชันจ้า Google Map ก็รวดเร็วทันใจกันเหมือนเดิม Central Westgate การรับคำสั่งเสียงก็ตอบสนองดีเห็นไหม ทรัพย์เจริญประดับยนต์ หาร้านไม่เจอเข้า Google Map พิมพ์ทรัพย์เจริญประดับยนต์นะคะ แผนที่จะตรงเป๊ะ หาง่ายอยู่ถนนใหญ่นะคะ มีที่จอดรถเยอะ มีห้องแอร์ให้นั่งรอนะจ๊ะ ร้อนแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ แถวนี้มีร้านอาหารด้วยนะ หิวเมื่อไหร่เดินไปทานข้าวได้เลย สะดวกสบายนะจ๊ะ มาร้านเรา แบ่งใช้งาน2หน้าจอได้ทุกสเปคกันอยู่แล้ว รุ่นนี้เป็น RAM 3 ROM 32 นะคะ CPU 8 Core 2.0 นะคะ เป็น CPU 2 ตัวหน้าจอ QLED สวยงามคมชัดนะคะ จะดูหนังฟังเพลงเขามีมาให้ครบเหมือนเดิมเลย
เขาตายแบบมีสติเพราะเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยกว่าในจิตวิญญาณ แปลว่าอะไร คือเขากลัวว่าถ้าเขาคิดเรื่องโลภโกรธหลง แล้วจิตสุดท้ายของเขาจะไปไม่ดี
ดูทีวีออนไลน์นะคะ ดูสดฟรีไม่เสียเงินผ่านแอป Cinema ที่ทางร้านลงไปให้นะคะ มีช่องให้ดูเยอะแยะมากมาย แล้วก็ภาพสวยงามคมชัดมากๆเลย
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราตินผมเสียน้อยลงถึง
สวยงามสวยงามติดตั้งพร้อมหน้ากากปลั๊กตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ ตัวกล้องบันทึกก็
97% ช่วยปกป้องผมแตกปลาย แต่ถ้าผมเสียหนักทรีทเมนต์มาสใหม่
รูปทรงสวยงามนะคะไม่เกะกะด้วย ภาพชัดด้วยนะ
ทุกครั้งคิดถึงกับเพียวเด PVC
มุมกว้างทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย
อหลังสวนได้ออกปฏิบัติงานพร้อมเรือตรวจการประมง
วิทยุก็ใช้งานได้นะคะ
220และเจ้าหน้าที่ประจำเรือได้ค้นหาผู้ประสบภัยในพื้น
บางท่านชอบฟังวิทยุก็มีให้ใช้งานแค่ไม่เล่นแผ่นอย่างเดียว หรือจะเปิดไฟล์นะคะ ผ่าน USB ก็ได้นะใครโหลด
รถเร็วเท่ากับรถตาย
MP3 MP4 เก่งนะคะ
ตามดีที่คุณทำได้
ก็มาเสียบเล่นได้ ขี้เกียจแชร์เน็ตจากมือถือก็ซื้อซิมมาใส่กันได้นะคะจะได้ไม่ต้อง
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภาและภาคีเครือข่าย
ยุ่งกับมือถือเนาะขึ้นรถก็ใช้งานกันได้เลยสะดวก ปรับแสงปรับเสียงนะคะ ได้ทั้งบนหน้าจอแล้วก็ control พวงมาลัย เล่นหลาย ๆ แอปแล้วอย่าลืมเคลียร์แอปเสมอนะคะ เหมือนมือถือเลย แล้วก็ค่อยกดใหม่นะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปแล้วไปแล้วไว้มาอัปเดตผลงานดีๆให้ได้ชมกันอีกนะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วจอก็จะขายดีหน่อยนะ แล้วก็ช่วงนี้ร้อนด้วยนะคะ งานฟิล์มก็แน่นเหมือนกัน ท่านใดกำลังเล็งจะทำอะไรอยู่นะคะ เสาร์อาทิตย์ร้านเปิดทุกวัน อยากได้อะไรทักมาสอบถามมานัดคิวกันก่อนได้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ